โอ้พี่น้อง มึง มันหนีเป็นเด็กครับคุณอะ
อร่อย
แซ่บบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาแก้มือครับพี่น้อง บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพามาหาปูครับ ครั้งก่อนนี่มาบ่ได้เอาถุงมือมานำครับ ถืกปูกัดหนีบมือ มือบาดเบิดพี่น้อง วันนี้ก็เลยเตรียมถุงมือมาครับ เรียบร้อยครับ นี่แหละอุปกรณ์ก็มีส่ำนี้แหละ แนวคีบครับผม แนวคีบ แล้วมีพลั่วครับ เอาไว้จะดึงหินดึงหยังเวลาไว้ปูเวลามันอยู่ใต้ ขังครับ ไป ไปลุ้นกันครับ กูละ มาหาปูครับพี่น้อง ครับ บ่ทันได้ซ้ำ ไป กลางทะเลบ่ล่ะ บรรยากาศดีแฮงครับผม โอ้ เปียก นี่ครับ ตรงนี้บ่ใหญ่เด้นี่ เตรียมเลยครับ เปีย เปีย เบิ่ง เบิ่ง เขากำลังขยายพันธุ์ครับ เพีย เพีย ก่อนแล้วมันนี่เตรียมเลยเพีย นี่ละ นี่คือลูกเขาขยายพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ละ ขยายพันธุ์นี่ นี่ปล่อยก่อนครับ อุ้ย นี่เมียอยู่นี่ครับ มันหินทับตายมาเนี่ย ขึ้นนิ่งแต่ โอ้ บ่ตายตัวนี้ โอ้โห เบิ่งที่ล่ะ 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 เออ เออ เดี๋ยว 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 เอาบ่เพียง เอากล้ามเด้อ เขาสิออกมาใหม่ครับ เดี๋ยวเขาสิออกมาใหม่ครับ เอากล้ามไปนี่ กินแต่กล้ามครับ มาก เนื้อมันสิอยู่กล้าม เอา นี่ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ ให้เขาออกกล้ามมาใหม่ครับ เอา โอ้ นี่ได้จังซี่นี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง งามเลยวะ โอ้ บ่ติ่งเลยวะ
นี่ มันก็ลึกโพด
อีหลี
นี่ นี่หินนี่ นี่หินนี่ นี่ หอยหยัง
ปล่อยก่อน ตัวน้อย ไป นี่ นี่พี่น้อง มันหนีนี่ตัวนี้ มันต้องใส่ตัวนี้จับครับ มันจังบ่หนีบมือ พี่น้อง มึง มันหนีบเป็นเหล็กครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปั๊บ อู้ เอา
ไปอีก
ได้จังสี่ 10 โต คุ้มเลยครับพี่น้อง โอ้
นั่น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 
นี่ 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 ตัวน้อยบ่หนีบครับ แต่ว่าถือไม่ใกล้ๆ กันมันก็หนีบคือเก่านะ เราต้องระวังเอาครับ เพราะว่ามันหนีบ หนีบ หนีบบ่ปล่อยเลยครับพี่น้อง พอโจ้ถืกหนีบแล้วนะครับนี่ ขนาดใส่ถุงมือมันยังหนีบแบบเจ็บคักเจ็บเนี่ยเนาะ ตัวน้อยเดียวอยู่
บ่
ตัวน้อยปล่อยก่อนครับ อุ้ย หลุดแล้ว เดี๋ยวตัวน้อยเขาก็ปล่อยก่อน ตัวน้อยปล่อยลงทะเลให้มันใหญ่ครับ เบิ่ง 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 มันหนีบครับ เอาเลือกเอาตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อยครับ ตัวน้อยปล่อยลงทะเล เลือกเอาตะกร้าไม่ใหญ่พี่น้อง ไปหาต่อครับ
นี่อยู่ ตัวเดียวเหรอ
นี่ครับ งัดหิน งัดหินใหญ่คุ้มครับ เป็นตัวใหญ่ครับ เอาตัวนี้ต่อ
โอ้ โอ้ย บ่ได้ บ่มี บ่มี
ตัวน้อยเต็มเลยพี่น้อง ไว้มันใหญ่ก่อนครับ จั่งเอา ไปครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานมื้อนี้ได้บ่หลายดอก มันหายากคือกันครับ คนก็เขาก็ไปหามาเบิดแล้ว ก็ได้ประมาณ 10 กว่าตัวนี่แหละพี่น้อง ใส่ถุงกลับบ้านแล้ว เมื่อยนำครับ ตัวสิได้แต่ละตัวครับ มันหาง่ายๆ ไป ต้องมีลำอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับ เอา มาพี่น้องครับ มื้อนี้ นี่ละ หามาได้มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละ พอได้อยู่ได้กินครับ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็เหลือแต่สิหมักครับ หมักบ่ต้องใส่หยังหลายนะพี่น้อง เพราะว่าปูมันอยู่ในน้ำทะเลอยู่แล้วครับ ต้องใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวก็พอครับ นี่ ส่ำนี้ก็พอครับ พอได้มีรสชาตินะครับ ปกติรสชาติของปูเนี่ยเขาสิมีความเค็มอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำทะเลเนาะ นะ นี่ละ หนึ่งใส่ เอาตะไคร้ฮ้องก่อนพี่น้อง ตะไคร้ฮ้อง แล้วก็ผักอีตู่ไทยครับ หรือว่าใบกะเพรานั่นนะ ใส่เพิ่มความหอมให้กับรสชาติปูครับผม
เอามีด
ครับ อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ ลูกชายมากินครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาผักอีตู่โรยหน้าครับพี่น้อง นี่โรยหน้า งามๆ เอาพะหน้ามา ยกใส่หม้อเลย เอา นี่ของมักลูกชายครับผม มากินปูด้วยครับเพื่อน ล้างหม้อเรียบร้อย ปิดฝาไว้ ประมาณจัก 15 นาทีครับพี่น้อง จั่งมาเปิดเบิ่งครับ บ่ต้องต้มโดนครับ มันเหลืองก็แสดงว่าสุกแล้ว ฮะ โอเคครับผม เอามาเบิ่งครับพี่น้อง หอมนะครับ กลิ่นหอมออกทวนๆ เลยพี่น้อง ไป เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง มาแน่ เปิดเบิ่ง นี่ หอมตำหนาเลย หอม หอม หอมพี่น้อง นี่นะ มันหอมน้ำมันนี่ครับผมนี่ นี่แหละของหอม ใบกะเพรา
หอม
เอา
เอาไปคั่ว
โอ้ย เป็นตาแซ่บ นี่ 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 เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ เหลืองอุยหุยเลยพี่น้องเลย เป็นตาแซ่บแฮงนะ สิ่งที่สุดเลยครับพี่น้อง
นี่ใครจะกิน ใครจะกิน
เอา
เอา
เอา เอา นี่ไอ้นี่ นี่ นี่ เอา เป่า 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 แปรงฟันก่อน เอา เป็นไง
อร่อย
แซ่บพี่น้อง หอมหินๆ เลย เอา นี่แหละ ผู้ใดมีโอกาสได้ไปตลอดทะเล พ้อหินพ้อหยังก็ลองไปเปิดหินเบิ่งแล้วก็เก็บมานะครับ มาเฮ็ดแนวกินจั่งซี้แหละ เอามานึ่งนะครับ บางคนก็เอาไปย่างก็ได้ครับพี่น้อง ย่างก็แซ่บคือกันครับ หอมๆ เอา แซ่บบ่
มากินเลย
โอ้ มีแต่กล้ามใหญ่เลยตัวนี้
อุ้ย
น่ากินหลาย
เนื้อหลุด
เอา ชิมเบิ่ง เป็นไง
อร่อย
แซ่บบ่ เอาเด้อ มีแต่ตัวมันๆ ปูทะเลสดๆ อ่ะ เยี่ยม อยากกินไปหามาใหม่เด้อบัดนี้เด้อ หาเอาเองเด้อบัดนี้